สบายดีทุกคนเนาะมอนีมากินข้าวกับละน้อยเด้อนี่นะมือนีละน้อยกินต้มร้อนนี่นะต้มร้อนอาหารเ้าของวันกัดตัววันที่สี่จะคือต้มร้อน <c oughs> ต้มร้อนแดงแล้วก็มีมากไม้เมือนเดือม,มีมากังก่อนแล้วก็มักแตงเนาะมาเด้อทุกคนกินข้าวกับละน้อย วัาเมื่กี้ข้าวกินต้มร้อนเนาะต้มร้อนเสิร์ฟกับแซ่บแซ่บดีเนาะใสน้ำตาลน้อยหนึ่งน้อยมากส้มบูรณ์น้อยมากน,นาสนุดเลย สองคืนท้ำอิดลาน้อยนอนบลับหากัมานอนหลับเลยมัน,นี้ตื่นสวยเลยเนะบ่ได้ฝันยาวซ้ำนอนหลับพอด ีลยวทุกคนกินน้ำเดียวต้มร้อนเนาะ วันนี้เพื่อนเอาขนมกับนมนมมาให้อีกนะช่วงที่กินตอนเช้าแล้วกับตอนเที่ยงบม่ค่อยหิวแต่ว่าตอนเที่ยงหาตอนค่ำน,นะหิวเพราะว่าเขาจะเอาอาหารแรงมาให้ค่ำกินโมงกินโมงครึ่งเขาจะชงเอมาให้เนาะ ประเละน้อยก่อนลน้อยก็บอูหิวข้าแล้วเขายังบูมาช่ะะยังบูมาให้ชินะ้นะะน้อยก็เลยว่าถ้าอยู่บนมือกันให้คือเขาติดโควิดเนี่ยน,นะ เขาจะบุก้ามาเจ๊จริงก็ไม่ติดหรอกแล้วก็เต้นอยู่แต่ละมือน่ะตื่นเช้ามาแล้วก็เต้นออกกำลังกายจิบขาอยู่เมื่อวานนี้ออกกำลังกายเนี่ยมืดอเชาเพราะว่า ขี้โพสขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วนึกขี้โพสขึ้นเอาขึ้นเอาคล้ค่ๆหน้าเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นไปได้าย,ย่างไปไสายห้องแคบแอฟแคบย่างไปย่างมาอยู่กันกันนะฮ้อนฮวน ตรเม็ดเตยซอมาแดดจังป้างเลยนะี่เตสซอมาละเดดแลแล้ววันนี้นะกินน้ำมะนาวเด้อทุกคนหน่อยเอามะนาวมาสี่ห้าหน่วยแต่ว่าอย่างหน่วยเดียว น้อยกินเสาเลียงเสาเรียงก <c oughs> ินสาเรียงเสาเรียงเพราะว่ายานกินค่าโควิดความเสื่อมเส้นสามาแกกินนะมะนาวกันกิน,นะน,กนค,ค่าโควิดเะแต่ว่าบรได้เป็นโควิดแต่ยานป้องกันไวน้เนาะป้องกันไว้ดีแล้ว ละน้อยเฮดยูทูบนะได้นี่วันที่สาวสาวสามอ่ะสาวสองเนาะได้เดือนมื้อวันที่สิบเก้าแล้วน้อยเฮดวันที่สิบเก้าตุลาเนาะมันนี่สิบมันนี่กะสาวสองพัชจิกแล้วแบบน้อยก่อนจะได้ไปตลอดหอดฟังลำเพื่อน,นอยู่ว่อเนาะกินมาละก้อ ละน้อยขอบอกขอบใจทุกคนเลยที่มาเป็นกําลังใจให้ละน้อยนะขอบใจที่สุดเลยฮักทุกคนแล้วก็ถ้าละน้อยเฮ็ดบุกหรือว่านะละน้อย้าว์บุธว้าไปบบไปบบสร้างย่างโบงามกัอบอกละน้อยเด้อละน้อยแน่อนะอะมาอาจจะบกเป็นแล้วก็บวกกึง่งขอบใจทุกคนเ้อทีท่ติดตาม ขอบใจขอบใจขอบใจที่มาเป็นกำลังใจให้ละน้อยเนาะขอบใจทุกคอมเมนต์ขอบใจทุกการติดตามขอบใจที่ว่ามามาเบิ่งตอนละน้อยไลฟ์สดนนะขอบใจทุกคนทุกกำลังใจขอบใจที่ว่ามาเยี่ยมมายามสาวเสียงขวานสาวละน้อยสาวเสียงขวานเนาะขอบใจเด้อขอบใจทุกกำลังใจละน้อยก็จิพัายามสู้ๆต่อไปให้ประสบผลสำเร็จเนาะ 住宿。就是 <laughs>